สวัสดีฮะวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะแซมมี่gamer นะฮะกับเกม night crows นะครับนะ วันนี้นะครับเราก็มาแชร์เทคนิคดีๆ ให้เพื่อนๆได้เล่นกันอีกแล้วนะฮะหลายคนอาจจะงงเฮ้ยพี่ เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเองเฮ้ยมึงไอ้น้องไอ้เมื่อวานวันคลิปก่อนยังเห็นเป็น mage อยู่เลยทำไมวันนี้เป็นธนู ใช่ครับ วันนี้เป็นธนู ผมอยู่ตัวรองนั่นเองนะฮะมาอยู่ข้างๆกับ เจ๊ซาร่าสวยๆดูสิ เธอสวยนะ อุ้ยเขินเขินเขินไอ้มายืนข้างๆเจ๊นี่ เดี๋ยวนะหาละ โอเค หาละโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจับท่าทางโอเคตอนนี้มาอยู่ข้างๆเจ๊แล้วนะครับวันนี้เราจะมา <coughs> สอนเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับการทำโต๊ะคราฟนะครับ ว่าเราจะขึ้นนะครับ เชี่ยวชาญนะครับ เฉพาะทางของเราเนี่ยนะครับ ขึ้นเชี่ยวชาญยังไงนะครับ หลังจากที่เราขึ้นชำนาญกันไปแล้วนะฮะแล้วขึ้นเชี่ยวชาญหรือว่าจะขึ้นช่างฝีมือนะครับ เราจะทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็สวัสดิการเพิ่มขึ้นครับ <laughs> ยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาเดี๋ยวเราดูกันอ่ะนี่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ ผมขอโทษแล้วกันนะครับ การขึ้นนะครับระดับนะครับคล่องแคล่วเนี่ยเราจะคราฟของได้อยู่ที่ประมาณ 15 อันนะครับ ฝึกหัด 10 อันนะ ฝึกหัด 10 อันก็ตีเป็นสักประมาณ 81 เพชรนะ เพราะว่าถ้าเราคราฟ 9 เพชรเนี่ยวันละเพชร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 เราก็จะได้น้อยเนี่ยครับส่วนคล่องแคล่วเราจะได้อยู่ที่ 15 อันนะครับ ส่วนชำนาญ 20 อันนะครับ ช่างฝีมือนะครับ 25 อัน ทุยไม่ใช่ครับเชี่ยวชาญ 25 อันนะครับชำนาญ 20 อัน ช่างฝีมือ 30 อันนะครับ อันนี้ก็คือ ปริมาณการ craft ของเรานะ ไม่ใช่ว่าเรา craft เองนะครับ คือแบบว่าเรารับจ้าง craft นะครับ คือเรา craft ให้คนอื่นนะ เรา craft ให้คนอื่นเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆขึ้นเชี่ยวชาญเนี่ย ตอนนี้มีกิจกรรมเพื่อนๆสามารถ craft กิจกรรมไฟศักดิ์สิทธิ์นะสนับแข้งเนี่ยได้ทั้งหมด 25 อันก็ประมาณ 200 นะครับ 200 กว่าเพชรนะ ประมาณ 200 กว่าเพชรก็ถ้าถามเป็นโคก็หลายโคหลายบาทเลยแหละนะ นะครับ แล้วเนี่ยไอ้พวกเชี่ยวชาญเนี่ยมันมีคนทำขึ้นไปถึงแล้วนะหลายคนแล้วล่ะ ผมว่านะ แต่ยังช่างฝีมือนี่ไม่แน่ใจว่ามีใครไปถึงหรือยังนะครับ เพราะว่ามันใช้ประมาณ 400 400 400 กว่า M ครับใช้เงินประมาณเกือบ5ราวๆ500 M อะตีไปสักประมาณ 500 M นะครับ ส่วนจะขึ้นเชี่ยวชาญเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ประมาณที่นะครับ อยู่ประมาณที่ 107 M ถึง 110 M นะครับ แล้วจะใช้วัตถุดิบนะครับ ผมแนะนำไว้เพื่อนๆนะใช้วัตถุดิบเป็น ของแต่ละสายตัวเองนะครับ วัตถุดิบนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ย ผมอยู่ปัดเปลืองนะ ผมก็จะคราฟขนนี่นะขนธรรมชาตินะครับ แล้วก็นี่ขนอันนี้เราติ๊กก่อนเลยนะครับ หน้านี้ นะครับ เราติ๊กไว้สองอย่างนี้เพื่อนๆให้คราฟอันนี้เราจะได้แต้มนะครับ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แต้ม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 ไปที่วัตถุดิบสร้างนะครับ ขนนะครับ ขนเนี่ยให้เราสร้างแค่ชำนาญพอนะทุกคนนะเราไม่ต้องไปสร้างขนนี้นะเพราะเปลืองโมลิออนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไอดีหลักก็ว่าไปอย่างนะอันนี้นะครับ เราจะสร้างแค่นี้นะ มันจะได้ประมาณ300แต้มนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอา300แต้มเนี่ยนะครับ 300แต้มไปหารกับแต้ม 120,000 1,280,000นะครับ ให้เพื่อนๆเอาไปหารปุ๊บหารเสร็จแล้วเราก็เอามา คำนวณนะฮะว่าเราใช้เงินทองเท่าไหร่นะเพื่อนๆก็จะรู้นะครับโดยการที่เอาแต้มเนี่ยหารกับแต้มอันนี้ปุ๊บเสร็จแล้ว แล้วก็เอา มันจะได้จำนวนครั้งออกมานะครับ ว่าเราต้องใช้เท่าไหร่กี่ครั้งนะครับ แล้วก็เอาจำนวนครั้งเนี่ยไปคูณกับทองนะ25,000นะครับ เมื่อได้25,000แล้วก็ลองเพื่อนๆลองเอาวัตถุดิบเนี่ย ไปคูณกับจำนวนครั้งนะครับ ว่าเราจะได้ใช้ก้นขนเนี่ยเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดว่าประมาณเนี่ย20,000นะ25,000นะราวๆนะครับ ที่ผมคำนวณไว้คือใช้ก้นขนประมาณ25,000นะกับการค้าประมาณ3,000กว่าครั้งนะหรือเท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะครับขออภัยนะครับ เพื่อนๆก็จะขึ้นเชี่ยวชาญแน่นอนตอนเนี้ย ผมอยู่ที่ประมาณ 25%นะครับ ก็เสร็จ1/4เนาะ ก็100%นะครับ <coughs> บวกลบคูณหารเนี่ยเราไปหากันได้นะครับ แล้วเพื่อนๆถามว่าเฮ้ยพี่ผมจะไปหาทองจากไหน ผมจะไปหาเพชรจากไหนมา craft มาสร้างนะครับ ก็เพชรเนี่ยนะครับ มันใช้ตัวหลักกับตัวรองของ ID เดียวกันนะ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับ เพื่อนดูกันนะ1 ID เนี่ยเราจะสร้างได้4ตัวละครใช่ไหม4ตัวละครเนี่ยเราจะมี ID หลักอยู่ประมาณ1ตัวนะ1ตัวนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นแบบพวก ID รองหมดเลยนี่นะครับ เป็น ID ที่เราไปเล่นนะเราก็สร้างมาเลย1ตัวปึ้งอย่างนี้นะครับ ตั้งชื่อตั้งอะไรให้เรียบร้อยผมแนะนำว่าให้เป็นธนูนะ ธนูเนี่ยเล่นแบบเล่นง่ายมากนะครับ แล้วเพื่อนๆถามอ้าวพี่แล้วจะเอาทองมาจากไหน ทองนะครับ เพื่อนๆจะได้จากการเดิน quest นะครับ เดี๋ยวปิดหน้าก่อนให้บองเจ๊หน่อย นะฮะจากการเดินเลย quest รายวันนะครับ เราก็จะได้นี่100,000 100,000 30,000อะไรก็ว่าไปนะฮะ100,000 150,000นี้ เล่นมาถึงประมาณบท17นะครับ เล่นมาถึงประมาณบท17เพื่อนๆจะสามารถเปิดตลาดตรงนี้ได้นะ เปิดตลาดปุ๊บ แล้วก็ craft ของเฉพาะทางได้นะ craft ของเฉพาะทางแล้วมาติดสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ติดตาชั่งนะ แนะนำว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงเลเวล35ไม่แนะนำให้ craft นะครับผม ไม่แนะนำให้ craft นะ เพราะว่ามันจะไม่ติดตาชั่งนะทุกคนนะ มันจะขึ้นเป็นรูป ไม่มีติดตาชั่ง อันนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามันขายได้หรือเปล่านะทุกคนนะก็อย่าเพิ่งไป craft รอให้มันเลเวล35เมื่อเลเวล35แล้วเราสามารถกดรับบอร์ดได้ครับนี่ เราสามารถกดรับบอร์ดได้คือรับบอร์ดจากตัวหลักได้เหมือนกันนะอันลิงก์นี้ไอลิงก์การค้ากิจกรรมนี้จะเชื่อมต่อกับ ID เดียวกันทั้งหมดเลยนะทุกคนนะ ไม่ว่าจะสร้างมากี่ตัวก็จะเชื่อมต่อกันนะครับ แล้วทองนะครับ เพื่อนๆเมื่อเสร็จ quest หลักแล้วเพื่อนๆจะได้ทองอยู่ที่ประมาณ3,700,000 800,000เนี่ย จะอยู่ประมาณ3.7 ล้าน 3 ล้าน 8นะครับ ผมตีกลมๆเลยดีกว่า ประมาณ3 ล้าน 8 แสนแล้วก็ ถึง4 ล้าน 2นะครับ แค่เดิน quest หลักอย่างเดียวนะ จะอยู่ประมาณ3 ล้านนะครับ3 ล้าน3 ล้าน 7 3เล็ตผมเอาไปซื้อ skill ไม่ใช่ซื้อ skill เลยใช่ซื้อ skill ไปด้วยนะครับสอง skill skill ธรรมดานะ ประมาณแสนกว่าแล้วก็ซื้อ ทางด้านของใบตีบวกอาวุธนะ เพื่อที่ว่าผมจะได้ตีบวกอาวุธเนี่ยผมตอนนี้เป็นบวก7อยู่ใช่ไหมคือให้มันตีแรงๆนะ จะได้จบบอลไวๆนะทุกคนนะ <coughs> ไปประมาณสัก 2-3 แสนได้นะ7ใบอ่ะนะนั่นแหละระดับเพื่อนๆไปซื้อมาก็ได้นะจะ ให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มมอนได้ไวขึ้นนะครับ <coughs> แล้ววิธีง่ายๆนะเทคนิคง่ายๆก็คือให้เพื่อนๆไปตั้งค่าตรงนี้นะครับเวลาที่แบบเพื่อนๆไปเดิน quest นะครับไม่ว่าจะเป็น quest รายวันหรือ quest รองนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่ตั้งค่านะครับแล้วก็ไปที่ความสะดวกนะแล้วกดเปิดรับปาร์ตี้ไว้ให้หมดเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย กดรับไว้หมดนะฮะเผื่อที่แบบว่าใครที่เขามาปั้นตัวเด็กเหมือนเรานะครับแล้วเขาขอเราเข้าตี้มาเราก็รับไปเลยนะแล้วก็ไปช่วยกันฟาร์มมอนนะมันจะไวไวมากเลยนะครับไวกว่าหรือว่าเราไปกดขอเข้าตี้เขาได้มันจะเข้าได้อัตโนมัติเลยนะฮะทุกคนนะแบบใครเชิญอัตโนมัติไว้นะครับ วิธีอีกวิธีหนึ่งที่แบบง่ายมากๆเลยนะครับประมาณใช้เวลาแค่3ชั่วโมงนะครับถ้าเพื่อนๆเล่น2 ID <coughs> หรือ2ตัวละครเนี่ย ID หลักเนี่ยเพื่อนๆจะให้เป็นตัวแบกใช่ไหมเอามาเข้าตีครับใช้ ID หลักเป็นตัวเดินเรื่องนะ ให้ ID รองเป็นตัวตีบอสอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆแบบยังไงอะ เอาตัวหลักนะครับเป็นตัวตีมอนนะครับหรือว่าตัวเหล็กด้วยนะทั้งสองตีนะช่วยกันตีมอนนะครับแต่ว่าตัวหลักเนี่ยมันจะเป็น damage เยอะกว่านะถ้าเพื่อนๆเล่น2 ID ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเวลเกิน50ไปแล้วมันตีมอนตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล36เนี่ยนะครับตัวหนึ่งเนี่ย ต่ำๆเลยนะผมว่าไม่เกิน7วินาทีนะก็ตายแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาเก็บ stack ให้ตัวรองได้มันจะเป็นการเดิน quest แบบว่าแค่ประมาณ3ชั่วโมงอะเสร็จอะทุกคนนะครับตั้งแต่บทที่1นะบทที่1มาถึงบทที่17นะครับแล้วก็ quest รองนะครับ quest รองเนี่ยเพื่อนๆจะได้เป็น EXP นะแล้วก็จะได้ถุงทองได้ buff เบิบอะไรมาแล้วแต่ quest รองแต่ละบทของมันนะครับเพื่อนๆก็เดินให้จบบทที่9นะครับ เมื่อเดินบทที่9เสร็จนะครับเพื่อนๆจะได้ทองอยู่ที่ประมาณ28นะครับ28ถุงผมไม่แน่ใจว่าผมเอาไปขายบ้างหรือยังนะจะได้ประมาณ28ถุงนะ28ถุงนะครับเราก็จะเอาไปขายกันมาดูกันเราจะไปขายใครดีขายเจ๊ข้างๆนี้แล้วกันนะ ผมรักเจ๊ครับผมรักเจ๊เอาละ เชิบขายเจ๊นี่นะ28ถุงนะครับไปเลยนะครับเราจะได้เงินอยู่ที่1,960,000นะครับเราก็ขายไปปุ้งเราก็จะมีเงินอยู่ประมาณ5.7 ล้านนะฮะถ้าไม่บวกกับเงินที่ผมอันนั้นไปก็จะอยู่ประมาณที่6 ล้านพอดีนะส่วนนาฬิกาเนี่ยผมไม่ได้ใช้นะผมก็จะขายไปเลยครับ นี่ไอ้พวกนี้นะ ส่วนของอะไรที่เราไม่ได้ใช้เราขายหมดเลยครับ นี่ครับ เราขายหมดไปครับ นาฬิกานี้เราได้40,000เลยนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแพงๆแล้วล่ะ ก็จะมีแค่ของสูตรนะครับโอเคจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆเนี่ย เวลาเสร็จแล้วนะครับเราจะได้วัตถุดิบมานะครับเมื่อผ่านถึงบทที่7นะครับเราจะมาใช้ตรงนี้นะเป็นวัตถุดิบไม่ว่าเพื่อนๆเล่นสายไหนนะครับให้เพื่อนๆเลือกนะครับจะเป็นรุ่งเรืองปราดเปรื่องมุ่งทะยานวินัยให้เพื่อนๆเลือก วัตถุดิบนะครับของแต่ละสายของผมเนี่ยเป็นทางด้านของปราดเปรื่องนะผมจะเลือกขนมานะผมก็จะซื้อมาเลยขนปึ๊บนี่เราจะได้ประมาณ200นะครับ200ถุงนี่200ขนนะแต่ว่ามันไม่พอในการค้าของผมใช่ไหม มันจะไม่พอเนี่ย เงินเนี่ยเราจะได้อยู่ตรงนี้อีกนะปึ๊บเดี๋ยวเวลาเรา craft เนี่ยเราได้มา เปิดของเปิดปุ๊บเราจะไปซื้อในตลาดนะทุกคน ตอนนี้ราคา 0.3 นะ เราจะซื้อมาอีกเลยนี่รูดเลยครับผมรูดเลย 75 เพชรป๊าบเข้าให้ครับ รูดมาเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีขนอยู่ 570 นะ มาดูกันซิว่าเราจะได้อะไรนี่ เราเมื่อเราซื้อของนะเราก็จะได้โกมานะครับ โกมาการทำอีก มือหนึ่งนี่มันจะได้เรื่อยๆนะครับ เวลาเรา craft เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะ craft ไปเพื่อนด้วยนัว ตอนนี้เรามีอยู่ 25%เนี่ย เพื่อนๆถ้าใครทำมาตั้งแต่แรกนะ ผมแนะนำว่าตอนเนี้ยเพื่อนๆน่ะ คนที่ทำมาตั้งแต่แรกตั้งแต่แบบว่าเซิร์ฟเปิดวันแรกเลยนะ แล้วเล่น ID รองด้วยนะ ผมคิดว่าตอนนี้เขาน่าจะอยู่ประมาณสัก เดี๋ยวนะ ขึ้นเชี่ยวชาญแล้วล่ะ เออ ขึ้นเชี่ยวชาญแล้ว ขึ้นเชี่ยวชาญกันหมดแล้วล่ะ ถ้าเกิดเราทำมาตั้งแต่ ID แรกเริ่มเลยนะ เล่นกันไปพร้อมๆกัน5 4ตัวนะครับ และช่วงเนี้ยประมาณก็น่าจะอยู่สักประมาณ EP เนี่ยประมาณสัก2 ล้านกว่าเลยนะ ใกล้ขึ้นช่างฝีมือกันแล้วล่ะผมว่านะ ถ้าเกิดทำงี้แล้วก็ไปใช้เพชรไปเติมทางด้านของ ถุงโกนะครับ ที่ตอนนี้มันถูกมากเลยนะ ไปเติมกันนะ อันเนี้ยผมได้มา 25%แล้วผมจะทำอีกไม่กี่รอบผมก็จะขึ้นเชี่ยวชาญนะครับ ถ้าเกิดว่าแบบว่า ขาดเหลือไงเดี๋ยวผมเอาเพชรเนี่ยไปเติมได้นะทุกคนนะ เอาเพชรไปเติมทองได้แล้วก็เติมวัตถุดิบได้ โอเค เราจะมา craft กันนะครับ เราจะ craft ได้ประมาณครั้งละ100นะวัตถุดิบสร้างนะทุกคนนะ ตอนนี้กี่นาทีละ11 นาทีแล้ว เดี๋ยวมันจะคลิปยาวเกินนะ เราจะเริ่มสร้างกันเลยครับนี่ครับทีละ100ฮะ มาดูซิว่าเราจะติดครั้งยิ่งใหญ่ไหม ถ้าติดเราก็ไปขายต่อครับผม ปาบนี่ฮะติดครั้งยิ่งใหญ่5ครั้งนะ ตอนนี้เราเหลือเงินอยู่อีก3 ล้านนะ เราดูซิว่าเราจะใช้เงินพอไหม อันนี้ยังไม่พอนะ ขนไม่พอสำหรับเรานะ เราก็ไปซื้อขนมาอีกครับ ซื้อมาอีก แล้วเราก็ลืมกดรับรางวัลด้วยนะ เราจะได้ทองมา craft อีกครับผม เห็นไหม เราจะได้ทองมา craft อีกนะครับ แล้วก็รับของรางวัลไป เนี่ยถือว่าคุ้มมากเลยนะ มันจะได้เงินอยู่ที่ประมาณเกือบ7 ล้านเลยนะทุกคนนะ แล้วก็ขายนี่ไปครับผม ขายนี่ไป10,000แล้วก็ craft ต่ออีกครับ ส่วนใครที่ จะเดินต่อจากนี้ก็เดินได้นะ แต่ว่ามันก็ถามว่าลำบากไหมมันก็จะลำบากพอตัวนะ เพื่อนๆต้องทำของฟ้าขึ้นมา เพื่อที่จะไปหาเงินมานะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวนะ พอไหม2 ล้านนะ เดี๋ยวผมต้องซื้อมาอีกหน่อยหนึ่งนะทุกคนนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ซื้อมาอีกได้นะไม่เป็นไร เอาไป99ครั้งก่อนนะ ตอนนี้ขึ้นมา 27%แล้วนะ 27%กว่าแล้วทุกคนนะ ตัวหนึ่งมันจะได้ประมาณ 5-7%นะ เราก็สร้างไปเลยครับผม อ้ำติดครั้งยิ่งใหญ่อีก5ครั้งโอ้โหแจ๋วไปเลยฮะ เราเหลือเงินอีก1.3 ล้านนะครับ1,350,000นะเราก็รับมาอีกครับ นี่รับทรัพย์อีกมา10,000ตรงนี้ครับ โอ้ม ถ้าผมไม่เอาไปซื้อนั่นก็เราก็จะมีเงินเหลืออีกประมาณ1.6 ล้านไอ้ล้านแปดนะตอนนี้ โอเคเราไปซื้อนี่มาอีกครับผมซื้อขนมาค้าไปครับ 1.5 600 ครั้งเหรอ 600 ครั้งไม่น่าจะถึงนะ มันจะแพงไปครับเอาแค่นี้พอ200 กว่าชิ้นนี่นะครับ ไปครับผม ครับต่อครับ เราไม่ต้องกลัวว่าเพชรจะหมดนะเดี๋ยวเราก็ได้เพชรคืนจากการที่เราเอาขนเขียวไปใช้นะฮะ เหลือ500,000นะ500,000เราก็ซื้อก้อนขนไว้สัก200นะ ไปผม ไปครับต่อ ตอนนี้ EP ขึ้นมา 30% แล้วนะขึ้นมาอีกประมาณ 5% นะเมื่อกี้นี้นะ วัตถุดิบสร้างครับ60 ครั้ง อู้เหลืออีก100ฮะขนนี่ ปึ๊บเรียบร้อยครับสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่อีกแล้วนะฮะ2 ครั้ง เอาละโอเคไม่เป็นไรครับ เราก็รับรางวัลมาอีก100,000เช็คแล้วตอนนี้ไปขายนะ ดูซิว่าเราจะขายได้เท่าไหร่ครับ ไม่มีใครขายเลยครับทุกคนโทษทีฮะ ลวนฮะ ได้4 ครั้งนะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อถุงทองไปครับ ตลาดถุงทองอยู่ไหนนะถุงทองน่าจะอยู่ในวัตถุดิบสิ้นเปลืองนะทุกคนนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ถุงทองถุงทอง ถุงทองมันอยู่ไหนนะ อยู่ไหนว่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ่ะเจอแล้วครับ ตอนนี้มันอยู่10 เพชรนะเรารูดมันเลยครับ สัก5 ถุง50 เพชรนะครับผม แล้วก็มาขายเจ รูดมา5 ถุงแล้วเรามาขายเจครับผม350,000โอเคจบ มาดูครับ จะค้าไปอีกครับ เฉพาะทางวัตถุดิบสร้างครับผม ขอยังครับเจ๊ ขอยังไม่พอนะ เอาไปสัก 4-5 ถุงนะอีก5 ถุงนะ ไปครับผม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ นะ ตึ๊บโอเค4 ถุงครับผม มา ขายเจครับ ได้3 ถุงมีคนซื้อไปแล้วครับ คนซื้อไปแล้วเราก็ค้าไปครับผม ซื้อไปแล้วไม่เป็นไร โอเคประมาณนี้แล้วกันเหลือ10 ขนนะไม่เป็นไร เอาล่ะเราจะค้าไปนะ โอ้ผมติดครั้งยิ่งใหญ่5 ครั้งก็ถือว่าเจ๋งแจ๋วฮะ โอเคเดี๋ยวเราดูซิ ว่าเรามีได้รับรางวัลนี่ได้รับรางวัลอีกฮะ อีก70,000โอเคเราค้าได้อีก2 ครั้งนะทุกคนนะ ไปเลยฮะหาไปเลย เอาละวัตถุดิบสร้างวัตถุดิบ บูมเรียบร้อยครับ โอเค เราได้ขนมาเท่าไหร่ไหนดูสิ34ก้อนนะ นี่ฮะ34ก้อนนะ เราใช้เพชรไปประมาณสัก200-300เพชรนะ ประมาณนั้น เราก็จะมาขายกัน ตอนนี้ก้อนขนอยู่ที่ประมาณ7เพชรนะ โอเค ขายไปเลยครับ ตูมแม็กครับผม ปึ้ง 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 เราจะตั้งไปที่ประมาณ238เพชรนะ ตอนนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะตั้งตัดตรงมาหน่อยก็ได้นะ สัก6เพชรไหม6เพชรไหมไม่เอา เอานี่แหละ7เพชรแหละ ตั้งไปเลยปึ๊บพอตั้งเสร็จอย่างนี้แล้วเพื่อนๆก็ไปรอครับ รอว่ามันจะขายออกไหมนะครับ ขายออกไม่ออกก็ ถ้าไม่ออกเราก็ลดราคาลงไปเรื่อยๆครับ เอาแค่กำไรนิดหน่อย นะครับขาดทุนนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ เพื่อเราได้ EP มาเยอะเลยนะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเราได้ EP เท่าไหร่นะทุกคนนะ ผมได้ EP ขึ้นมาประมาณ 7% นะ จากตอนแรก 25 ใช่ไหม ตอนนี้ 32 ก็เป็น 7% นะครับทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พอเราขายของออกนะทุกคนนะ ก็เพื่อนๆก็มาลบตัวนะครับ ลบ ID ตัวรองออกนะครับ แล้วก็ไปสร้างตัวใหม่ วนลูปไปอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับใครที่แบบว่าเล่นตัวเดียวก็จะ <coughs> ทำ quest นานหน่อยนะครับ เป็นวันเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครมีตัวหลักแบกนะครับ หรือว่าไปทำกับเพื่อนหลายๆตัวก็ไวมากนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย